สวัสดีครับ สายออฟโรดสาย โฟร์ wheel ไม่ควรพลาดนะครับ วันนี้ผมจัดให้ หนึ่ง คันนะครับผมมาอยู่กับเจ้า Isuzu D-Max นะครับผมตัวนี้เป็นกระบะตอนเดียวนะครับผม สามจุดศูนย์ Manual โฟร์ wheel นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ๆนะครับ ไมล์น้อยมากมาเลยนะครับผมชุดแต่งเริ่มแรกเลยคิ้วล้อหมุด หก นิ้วนะครับ สวยๆเลยนะล้อแม็กนะครับอลลอยขอบ สิบหก นะครับหล่อๆจากโรงงานนะครับยางนะครับผมเป็นของฮันคุกปี สองพันยี่สิบสอง นะยางผมถือว่ายังใหม่อยู่นะครับช่วงล่างสวยนะครับผมบันไดข้างนะครับงานออฟโรดนะครับเป็นบันไดข้างแบบเหล็กนะครับแน่นหนานะครับผมขึ้นเหยียบได้สบายเลยนะครับแข็งแรงตัวรถนะครับเป็นสีขาวแท้จากโรงงานนะครับ สี่คูณสี่ diff lock นะครับผม กันชนท้ายนะครับผมอันนี้เราเบิกให้ใหม่นะครับผมเป็นกันชนท้ายงานเหล็กนะครับทรงโอบนะครับผมพร้อมกับตัวไฟสองป้ายนะครับผมมีให้ตรงรุ่นเลยนะครับผม นี่นะครับกระบะนะครับผมแม็กไลเนอร์นะครับสวยงามนะครับผมเป็นแม็กไลเนอร์ของ D-Max ตรงรุ่นเลยนะครับผม ให้ดูนะครับซอกเดิมตะเข็บเดิมนะครับตัวรถบอดี้สวยมาก มามาดูภายในกันต่อนะครับผม เลขไมล์ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเขาเลยนะครับผมเลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ เครื่องเล่นนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับแล้วก็ ยู เอส บี นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ ปุ่มบิด โฟร์ High โฟร์ Low นะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับผม มาดูห้องเครื่องกันนิดนึงลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นะ เครื่อง สามจุดศูนย์ ใช้งานกันแบบยาวๆเลยนะครับผมแบตเตอรี่เราเบิกให้ใหม่นะครับผมเครื่อง สามพัน ซีซี นะครับผมรอยแต้มสีนะครับอยู่ครบทุกจุดนะครับเส้นเดิมฝาโปรงเดิมนะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับผมจัดไปเลยสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมราคาเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเริ่มต้น แปดพันสองร้อย กว่าบาทนะครับผมฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับแฟนเพจ iCar นะครับรับไปเลยฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะครับผมฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับผม Isuzu D-Max Spark สามจุดศูนย์ ตอนเดียวนะครับ โฟร์ wheel drive เกียร์ manual หก speed นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ๆนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ